ที่ดีเพราะปกติซื้อทุเรียนต้องซื้อยกลูกไงแล้วพอซื้อยกลูกมันก็แพงไงแล้วแกะเป็นแบบเป็นพูๆเป็นเม็ดๆแบบนี้ก็ดีนะคะ ส่วนใครที่กำลังมองหาโอกาสดีๆ ฟังทางนี้โอกาสดีมากจริงๆ อาจจะได้ทั้งทุนการศึกษาและก็เป็นพนักงานได้งานด้วยได้ทุนเรียนต่อด้วยคุณผู้ชมคะโอกาสดีๆ ฟังทางนี้เลยค่ะปตท.เขาเปิดรับสมัครโครงการพนักงานทุนเกียรตินิยมประจำปี 2565 หรือ PTT International Scholarships Program 2022 นะคะ ระหว่างวันที่ 1 เมษายนถึง 30 มิถุนายน 2565 เพื่อให้ทุนการศึกษาต่อในระดับปริญญาโทในมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลก ใน 4 สาขาคือ Data Science Renewable Energy AI and Robotics แล้วก็ Supply Chain and Logistics นะคะ น้องๆที่ผ่านการคัดเลือกในโครงการจะต้องปฏิบัติงานที่ปตท.เป็นระยะเวลา 2-3 ปี เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนไปศึกษาต่อ ถ้าใครสนใจไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่เว็บไซต์ www.pttplc.com หรืออีเมลสอบถามได้ที่ sourcing@pttplc.com ค่ะ
ที่จังหวัด